ขอกราบสวัสดีคณะกรรมการทุกท่าน กระผมนาย wacharapol pawannung ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา ชลบุรี ระยอง ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามข้อตกลงในการพัฒนางานสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้อมูลผู้รับการประเมิน ข้าพเจ้า นาย wacharapol pawannung เกิดเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2530 อายุ 34 ปี เริ่มปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งครูผู้ช่วย วันที่ 26 ตุลาคม 2558 ณ โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูคศ1 ณ โรงเรียนคลองกิ่วยิ่งวิทยา อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนนาเชือกพิทยาสรรค์ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับ2 สาขาวิชาเอกดุริยางคศิลป์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานตามที่กกส.กำหนด ข้าพเจ้า สอนรายวิชา ศิลปะ ดนตรี ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 วิชาชุมนุม แนะแนว ลูกเสือ และคาบประชุม จำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมการสอนทั้งสิ้นจำนวน 24 คาบต่อสัปดาห์ คิดเป็น 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพและการศึกษาของสถานศึกษา 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ รวมการสอนและงานอื่นๆตามที่กกส.กำหนด จำนวนทั้งสิ้น 560 ชั่วโมงต่อภาคเรียน ปฏิบัติหน้าที่อื่นที่ได้รับมอบหมายจำนวนทั้งสิ้น 13 กลุ่มงาน ลักษณะงานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวัง การปรับประยุกต์ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำคำอธิบายรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษา ออกแบบหน่วยการเรียนรู้รายวิชาศิลปะ ดนตรี ทัศนศิลป์ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้ เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับปรุงให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น 1.2 การออกแบบจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษา และหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน นำไปจัดทำคำอธิบายรายวิชา จัดทำหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นการฝึกปฏิบัติ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรที่กำหนด โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการอำนวยความสะดวกให้นักเรียนได้พัฒนาองค์ความรู้รวมกัน ด้วยรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ในเรื่องการร้องเพลงบรรเลงดนตรี เพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะและกระบวนการทางด้านดนตรี ในด้านการขับร้องเพลง ทฤษฎีดนตรี ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน 1.4 การสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนวิชาดนตรี ทั้งสื่อที่เป็นรูปแบบเว็บไซต์ แอปพลิเคชัน หรือสื่อทำมือ และสร้างแหล่งเรียนรู้ให้สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรม 1.5 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการสร้างวิธีการวัด หลักเกณฑ์ เครื่องมือต่างๆ ที่ใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ทั้งในด้าน K P A และกำหนดค่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามค่าเป้าหมายของสถานศึกษา โดยยึดแนวทางในการฝึกปฏิบัติ ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง 1.6 ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ ข้อมูลการเรียนรายบุคคล เพื่อแก้ไขปัญหา พัฒนาการของการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน และทำการเพิ่มเติมความรู้สำหรับนักเรียนที่มีผลการเรียนรู้ไม่ผ่านเกณฑ์ ให้ได้รับการซ่อมเสริม แก้ไข ปรับปรุง และพัฒนา จนมีผลการเรียนรู้ผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 1.7 การจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน ให้เหมาะสมกับวัยของนักเรียน เช่น มีการจัดบรรยากาศที่แวดล้อมด้วยดนตรี หรือเครื่องดนตรีแบบต่างๆ ให้นักเรียนรู้สึกสนุกสนานเร้าใจ และช่วยให้นักเรียนมีส่วนร่วมกับการจัดกิจกรรม สร้างแรงบันดาลใจในการเรียน และส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนเชื่อมโยงการร้องเพลงบรรเลงดนตรีกับชีวิตประจำวัน 1.8 การอบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการโฮมรูม แนะแนว แจ้งข่าวสาร ระเบียบ การแต่งกาย ความรับผิดชอบ และนำนักเรียนร่วมอบรมบ่มนิสัย ให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม ด้านที่ 2 ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา เพื่อใช้ในการส่งเสริมสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพผู้เรียน อาทิเช่น ข้อมูลข่าวสารสารสนเทศรายวิชา รูปแบบของ Google Form และโปรแกรม Microsoft Excel แอปพลิเคชัน Line OA ในการจัดทำข้อมูล สรุปสารสนเทศในรูปแบบแท่งกราฟ และรายงานผลสะท้อนกลับ เพื่อให้นักเรียนทราบว่าต้องปรับปรุงแก้ไขผลการเรียนในหัวข้อใดบ้าง หรือนักเรียนคนใดที่ยังไม่ได้ทดสอบ หรือส่งภาระชิ้นงานตามที่กำหนด 2.2 การดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยบันทึกข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนแต่ละคน ผ่านระบบออนไลน์ ด้วย Google Form และโปรแกรม PS School สรุปเป็นสารสนเทศในระบบแผนภูมิ วงกลม และได้ดำเนินการกิจกรรมการเยี่ยมบ้าน การประเมิน SDQ ผ่านระบบ PS School และจัดการโฮมรูมนักเรียนทุกเช้า เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมให้นักเรียน และแจ้งข้อมูลข่าวสารให้นักเรียนทราบ ในการนี้ได้ทำกลุ่มสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน LINE เพื่อเป็นการติดต่อสื่อสารระหว่างผู้ปกครอง นักเรียน โรงเรียน และครูผู้สอน 2.3 การปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการ งานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา อาทิเช่น ปฏิบัติงานกรรมการฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์ เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดกิจกรรมของนักเรียน โรงเรียน และหน่วยงานภายนอก 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง โดยการอบรมกับหน่วยงานที่จัดการอบรมเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสารในระบบการอบรมออนไลน์และสื่อโซเชียล หรือเว็บไซต์ต่างๆ เพื่ออบรมพัฒนาตัวเอง ให้ใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษา เช่น การใช้เว็บไซต์ YouTube Facebook Line เพื่อสร้างสื่อการเรียน ใบกิจกรรม ใบความรู้ โปสเตอร์ สไลด์ และการนำเสนอผลงาน 3.2 การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการเข้าร่วมชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ ในการแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านกิจกรรมการนิเทศ และนำผลการประชุม PLC ไปสร้างสื่อนวัตกรรม เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน 3.3 การนำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรม การจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพของผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ข้าพเจ้าได้จัดทำประเด็นท้าทายในหัวข้อเรื่อง การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษารายวิชา ดนตรีนาฏศิลป์สร้างสรรค์หนึ่ง เรื่องการร้องเพลงบรรเลงดนตรี ด้วยสื่อการสอนปฏิบัติคีย์บอร์ด ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ในการจัดการเรียนรู้ที่ผ่านมา นักเรียนมีความสับสนเรื่องการร้องเพลงที่ไม่ตรงกับเสียงดนตรี และการฝึกร้องบรรลัยเสียง ทำให้การขับร้องเพลงของนักเรียน ออกเสียงการร้องเพลงไม่ตรงคีย์เสียง และนักเรียนจดจำเสียงของตัวโน้ตดนตรีไม่แม่น จึงส่งผลต่อการร้องเพลงของนักเรียนไม่ดีเท่าที่ควร แนวทางการแก้ไข ครูผู้สอนจัดทำข้อตกลงการพัฒนางานประเด็นท้าทาย โดยการใช้สื่อการสอนปฏิบัติคีย์บอร์ด เพื่อพัฒนาจัดการเรียนการสอนเรื่องการร้องเพลงบรรเลงดนตรี เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์สร้างสรรค์หนึ่ง ของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 1. วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน และหลักสูตรสถานศึกษา 2. จัดทำโครงร่างของเนื้อหาเอกสารการเรียน โดยแบ่งเนื้อหาออกเป็นส่วนๆ พร้อมตัวอย่างในการฝึกปฏิบัติคีย์บอร์ด และการฝึกปฏิบัติร้องเพลง 3. ตรวจสอบความถูกต้องของเนื้อหา ครูผู้สอนตรวจสอบความถูกต้องในเนื้อหา ลองฝึกกับแบบฝึกหัดการร้องเพลง และแบบฝึกหัดการปฏิบัติคีย์บอร์ดควบคู่กันไป 4. นำชุดการเรียนมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำ ครูผู้สอนนำชุดการเรียนมาปรับปรุงแก้ไขตามคำแนะนำของคณะครูในกลุ่มสาระศิลปะ และคำแนะนำจากส่วนอื่นๆ 5. นำเอกสารการเรียนไปจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้รูปแบบออนไลน์ และออนไซต์ โดยปรับกิจกรรมให้เหมาะกับบริบทและสถานการณ์การเรียนรู้ของผู้เรียน 6. บันทึกผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่เกิดจากการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สะท้อนผลการเรียนรู้ให้นักเรียนทราบเป็นระยะช่วยเหลือ ซ่อมเสริม และทำการฝึกตามแบบฝึกหัดทำการทดสอบใหม่ จนนักเรียนเรียนรู้ได้ผ่านตามเกณฑ์ที่กำหนด 3. ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 3 ห้อง รวมจำนวนนักเรียนทั้งหมด 60 คน ได้รับการพัฒนาและฝึกทักษะเรื่องการร้องเพลงบรรเลงดนตรี ผลลัพธ์ของผู้เรียน อยู่ในระดับดีขึ้นไปร้อยละ 70 3.2 เชิงคุณภาพ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 จำนวน 3 ห้อง รวมนักเรียนทั้งหมด 60 คน มีความรู้ความเข้าใจในมโนทัศน์ทางดนตรี เรื่องการร้องเพลงบรรเลงดนตรี และสามารถนำความรู้ที่ได้จากการเรียนรู้ไปเชื่อมโยงกับชีวิตประจำวัน